คำว่า พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสังฆัง ให้มันสรณังอีหลีเด้บ่แม่นไปถืออย่างอื่นเข้ามา ถ้าเราไปถืออย่างอื่นเข้ามาอย่างเช่นว่าการถือ เทพเจ้าต่างๆถือพระอินทร์พระพรหมถือผีปู่ตาผีหยังก็แล้วแต่ผีฟ้าผีแถนผีเสื้อผี หยังก็แล้วแต่ให้ละสิ่งเหล่านี้ออกมันจังสิสามารถไปนิพพานได้ อันพวกนี้สิเป็นเครื่องของเครื่องค่าทั้งเบิดเลย ที่พวกเฮาไปเข้าใจว่าเขาสิมาดลบันดาลนั่นนี่ให้เฮาได้ แสดงว่าเฮาบ่เชื่อสุภาษิต คำว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วเลย สุภาษิต ที่ของพระพุทธเจ้าพูดไว้คือเกิดขึ้นจากการกระทำของตนเด้บ่ได้เกิดขึ้นจากการกระทำของผู้อื่น บ่มีผู้ใดสาปแช่งให้เฮาตกนรกได้ บ่มีผู้ใดให้พรให้เฮาขึ้นสวรรค์ได้ บ่ได้เป็นไปตามปากไผใดๆทั้งสิ้นขึ้นอยู่กับการกระทำของเฮาเอง บ่ได้ขึ้นอยู่กับว่าผู้ใดผู้หนึ่งสิเฮ็ดให้เฮาเป็นไปได้ พระพรหมเฮาก็ว่าสูงสุดแล้ว แต่ว่าพระพรหมนั่นก็บ่สามารถสิเสกหรือดลบันดาลหยังให้ไผได้ ฉะนั้นคำว่าพุทธังสรณังคัจฉามิ สรณะแปลว่าที่พึ่ง ธัมมังสรณังกับที่พึ่งสังฆังสรณังกับที่พึ่ง เราพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งกับพระธรรม คำว่าเอาพระพุทธเจ้าคือเพิ่นพาเฮาเฮ็ดมาจังใด เฮ็ดตามที่เพิ่นบอกสั่งสอน ธรรมะที่เพิ่นแสดงออก ก็คือแสดง เพื่อให้ถึงซึ่งพระนิพพานนั่นเอง พระสงฆ์เป็นคติตัวอย่างผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ คือเฮาเฮ็ดตามเพิ่น พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นอันเดียวกันแต่มีแต่พระพุทธเจ้า ก็บ่มีก็บ่มีพระธรรมบ่มีพระสงฆ์ นี่ก็บ่บ่สามารถสิว่า มันสิแยกออกจากกันบ่ได้ พุทธธรรมสงฆ์เป็นหนึ่งเดียวกันมีพระพุทธเจ้าผู้เดียวบ่มีพระสงฆ์ผู้ทรงธรรมไว้ แสดงธรรมไว้ ผู้ใดสิเป็นผู้สืบต่อมาแต่บ่แม่นพระสงฆ์สืบทอดต่อมา ก็เป็นตพระปัจเจกพระพุทธเจ้าคือกันตรัสรู้ชอบโดยพระองค์เองคือกัน แต่ว่าบ่แสดงธรรมอันใด เป็นเขตเนื้อนาบุญอันประเสริฐสูงสุด ในกัปใดที่บ่มีพระพุทธเจ้า ขนาดนั้นเพิ่นยังเอิ้นว่าสุญญกัปอยู่เด้นะกัปที่ว่าท่านมีพระพุทธเจ้าก็ยังเอิ้นว่า แต่ว่ามีเขตเนื้อนาบุญอยู่ <coughs> พวก อันตรกัปจังบ่มีความดีหยังเลยช่องว่างระหว่างการสร้าง ช่องว่างระหว่างการสร้างโลกใหม่เกิดโลกใหม่นี่เลยเอิ้นพวกนี้เป็นอันตรกัปหมายถึงกัปที่มีอันตรายสูงสุด ช่วงรอยต่อระหว่างนี่เมื่อนี้สิ้นภัททกัปไป ช่วงต่อไปหาสารมันตกัป กัปข้างหน้าเอิ้นว่าสารมันตกัป ช่วงนี้เป็นกัปที่เป็น อันตรกัป มีแต่ความอันตรายอย่างเดียวบ่มีความปลอดภัยหยังเลยหาสุขบ่ได้จักอย่างนี่ คำว่าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อย่าว่ากล่าวซื่อๆเด้อย่าไปกล่าวแต่ปาก มันเป็นการตัวเจ้าของพร้อม บ่มีความซื่อสัตย์กับจิตใจเจ้าของเอง เฮายังไปห่วงหาอะไร ยังเกรงใจสิ่งเหล่านั้นอยู่ คือคือสิ่งที่เฮานับถือถือพญานาคถือผีเจ้า เขาทรงต่างๆจังซี้หรือว่าถือ ที่เขากินเจกันแล้วมีแนวเสียบปากเสียบดัง ที่เฮาเห็น ที่ผ่านในโทรทัศน์หรือว่าผู้ใดเคยไปร่วมพิธีของเขาจังซี้ สังเกตเบิ่งผู้ใดเคยเข้าพิธีพานยักษ์ พวกเขาพิธีที่เขาเจ้าสวดพานยักษ์ พานยักษ์แปลว่าคำเว้ายักษ์ เออคำเว้ายักษ์แต่ว่าเฮาบ่เข้าใจภาษาที่จริงเนี่ย ยักษ์นี่มาเว้ากล่าวคำเคารพนอบน้อมพระพุทธเจ้า ก็เลยเอาคำเว้าต่างๆนานาส่วนมากก็คือเขาสิ ปกป้องอารักขาผู้ใดที่เอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งนั่นเอง ที่มีคำกล่าวอยู่ว่าพุทธังสรณังคตาเสนะเตคมิสันติอปายภูมิงนี่ ปะหายะมานุสังเทหังเทวะกายังปริปุเรสันตตีติ พวกข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ที่ได้ดีที่ได้ขึ้นสู่ภพภูมิเทวดาในวันนี้ ที่ได้ห่างขาดแล้วจากอบายภูมิทั้งปวงนี่ ก็เพราะถือเอาซึ่งพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์เป็นที่พึ่ง จึงเป็นผู้ตัดขาดแล้วจากอบายภูมินี่ คำบอกยักษ์ ที่นี่กะเพิ่นก็สอน ยักษ์ก็แสดงโต คือรายงานโตนั่นแหละรายงานตัวว่าพวกผู้ขามีสมุนมาสมีมีลูกน้องมาสมีสำคัญสำนั้น บัดนี้ผู้ที่เข้าไปในพิธีนั้นที่ถ้ายังมีการถือถือเอา พวกผีส่งผีฟ้าผีแทนผีหยังก็แล้วแต่เถอะ สิเป็นอาการงึกงึกงักงักเราสิอยู่บ่ได้ เพราะว่ายักษ์นี่สิอาสาเป็นผู้ปราบสิ่งเหล่านี้ให้ ถ้าผู้ใดถือเอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งแท้จริงเด้ มันสะเทือนไปโลดสะเทือนไปหาพวกเขา ยักษ์กับเทวดานั่นแหละยักษ์ก็เลยว่ามันยักษ์กินคนพวกกินคนเพิ่นเอิ้นลากสด ยักษ์แปลว่าผู้มียศใหญ่ ผู้ทำบุญมาก ก็แม่น นั่นแหละจังว่าถ้าถือน่ะ ให้สลัดออกให้เบิดเครื่องของค่าเล็กๆน้อยๆของ ทั้งหลายแหละสลัดออกอย่าไปถือเอา คือพวกเฮาสิเฮ็ดผ่านมาก็สิดำนาก็ปงข้าว บ่แม่นไอ้ปักแหก สิตีข้าวก็ตีบ่ได้จะต้องไปปักอิหยังล่ะ ปงข้าวก่อนจังซี้บางหม้องข้าวขึ้นแล้วก็ลอยขึ้นตีสาม มันเป็นเรื่องไร้สาระทั้งนั้นล่ะนี่เออยุ่งยากลูกเต้าเล่าหลานเขาเฮ็ดมาเมื่อยเบิดมื้อแล้วยังมันได้หาบลักขึ้นอยู่ มารวมแล้วคือเจ้าของเฮ็ดเอาเองเบิด สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม บ่ได้เป็นไปตามผู้อื่นที่สาปแช่งหรือให้พร ให้เป็นโตของตัวเอง ให้เป็นคนที่เอาพระธรรมพึ่ง พึ่งตนเองกับพระธรรม บ่ผิดพลาด พึ่งตนพึ่งธรรม อย่าไปพึ่งสิ่งอื่น คำว่าพึ่งพระพุทธเจ้าก็คือการกระทำของเจ้าของคือเก่ากับแนวทางที่เพิ่นวางไว้แล้ว คำว่าพึ่งพระสงฆ์ก็คือเอาตัวอย่าง มาเฮ็ดนำ คือพระสงฆ์เพิ่นไปทางใดเพิ่นคือบ่ย้าน เพิ่นคือไปอยู่นำป่านำดงนำ เงื่อมผาภูเขา ตามป่าช้าจังซี้เพิ่นคือบ่ย้านเพิ่นเฮ็ดจั่งใดนอ นั่นแหละ ก็ไปศึกษาเอานำเพิ่นนั่นแหละ บัดนี้อำนาจของพระรัตนตรัยของผู้นึกถึงนะ ของผู้ระลึกนึกถึงแม้นตกไปที่ในอันตรายก็ปลอดภัยมาได้เด้ อำนาจเอิ้นว่าอำนาจของพระรัตนตรัย นั้นสินึกถึงพระสงฆ์องค์ใดองค์หนึ่งที่เฮาเคารพนับถือก็สร้าง ก็ด้วยอำนาจของพระรัตนตรัยคลุมไว้ทันทีเลย คำว่าพระสงฆ์ พระธรรมหรือพุทธเจ้าสิแยกจากกันบ่ได้เป็นอันเดียว บางที่เพิ่นก็เอิ้นพระรัตนตรัย แก้วสามประการมานี่ แล้วแต่ นั่นแหละถ้าสิถือเอาก็ให้ถือเอาจริงๆเคารพด้วยใจ ฝึกหัดด้วยใจฝึกหัดด้วยตนนั่นฝึกใจซะก่อนเมื่อฝึกใจคือ คิดเห็นเราเห็นตามความเป็นจริงตามคำสอนเพิ่นบ่ คำสอนที่เพิ่นบอกมาที่พวกเฮาได้ยินอยู่เรื่อยก็คือตนแลเป็นที่พึ่งของตนนั่น นะ ที่เฮาสิพ้นจากทุกข์ทั้งปวงก็เพราะว่าผู้อื่นก็บ่มีเลย มีแต่เจ้าของเฮ็ดเอง บุคคลทั้งหลายสิหลุดพ้นก็เพราะความเพียรของตนคือเก่า บ่ได้แม่นเพราะว่าความเพียรของเพิ่นบ่แม่นความเพียรของไผ แล้วก็บ่มีผู้ใดเสกดลบันดาลนั่นนี่ให้ผู้ใดได้เลย คำว่าดวงตาเห็นธรรมบัดมันเป็นจั่งใด ทุกคนเข้าใจว่า ในการกระทำสิ่งใดก็แล้วแต่ ที่บ่เป็นการเบียดเบียนทำให้ผู้อื่นเสียชีวิตและทรัพย์สิน ไม่เดือดร้อนในปัจจุบันไม่เดือดร้อนเมื่อภายหลังไม่เดือดร้อนในโลกนี้แล้วก็ไม่เดือดร้อนในโลกหน้า นะเฮ็ดอิหยังก็สร้างสิบ่เดือดร้อน มีสัมมาทิฏฐิเป็นต้นแต่ผู้ใดเข้าใจคำว่าสัมมาทิฏฐิแล้ว อันอื่นๆก็บ่ต้องยาก ความคิดเห็นถูกต้องโดยชอบธรรมก็คือคิดเห็นเฮาสิทำบุญก็แล้วแต่บ่ได้ขึ้นอยู่กับว่าผู้ใด สิสาปแช่งบ่ให้เฮาได้บุญ ผู้ใดสิอวยพรให้เฮาได้หรือบ่ได้ก็สร้างขึ้นอยู่การกระทำของเฮา คำว่า สัมมาทิฏฐิให้แปลออกไปให้ทำความเข้าใจถึงยี่สิบอย่าง ยี่สิบอย่างพุ่นเด้บ่แม่นว่าแปลเอาหน้าเดียว แต่ว่าตรงที่ว่า ในการกระทำสิ่งใดก็แล้วแต่นี่ บ่เป็นการเบียดเบียนทำให้ผู้อื่นเสียชีวิตและทรัพย์สินเดือดร้อนบาดเจ็บนิดหนึ่งน้อยหนึ่งก็บ่มีเลยเริ่มต้นจากการคิดได้เนี่ย ส่ำนั้นก็เป็นสัมมาทิฏฐิแล้ว ถือว่าเป็นผู้ดวงตาเห็นธรรม ฮู้วิธีทางที่สิเจ้าของสิพ้นจากทุกข์ได้แท้จริงแล้ว หลักใหญ่มันคืออัตตหิอัตโนนาโถนะ เมื่อพึ่งตนเอง ก็คือ ศรัทธาก็คือขอให้ศรัทธาตัวเอง ผู้ใดสิบ่ศรัทธาเฮาก็สร้างบ่ได้ขึ้นอยู่กับผู้ใดผู้หนึ่งสิมาศรัทธาหรือบ่ศรัทธา ขึ้นอยู่กับตัวเอง ตัวเองทั้งนั้นศรัทธา ปัญญาความเพียรสามอย่างนี่ล่ะ เฮ็ดไปสามอย่างนี้มันก็เสื่อนสะเทือนถึงกันเบิด ในธรรมทั้งเบิด ที่เป็นองค์แห่งการตรัสรู้คือโพธิปักขิยธรรม สามสิบเจ็ดอย่างสามสิบเจ็ดหมวดสามสิบเจ็ดอาการรวมแล้วก็เป็นธรรมก้อนเดียวกันนั่นแหละ เพียงแต่ว่าแยกแยะตามความเข้าใจของแต่ละบุคคลบุคคล และแยกมีสติปัฏฐานสี่สมปัฏฐานสี่อิทธิบาทสี่เนี่ยอินทรีย์ห้าพละห้าโพชฌงค์เจ็ดมรรคแปดเนี่ยไปลงมรรคแปดคือเก่า เออมันเทศอริยสัจสี่อันทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคก็ไปลงมรรคแปดคือเก่า ลงมรรคแปด หนทางดำเนินชีวิต โดยความถูกต้อง หรือว่าเป็นอุดมคติที่บ่เบียดเบียนผู้ใด คำว่าดวงตาเห็นธรรมพยายามเข้าใจไปเรื่อยๆบ่ได้แปลแต่หน้าเดียวเด้อบักยี่สิบหน้า เฮาเฮ็ดสิ่งใดสิ่งหนึ่งขึ้นมานี่ สิว่าสิเป็นบุญหรือสิเป็นบาปเนี่ยเฮาก็พิจารณาเอา ถ้าอันใดที่มันเฮ็ดให้ผู้อื่นเสียชีวิตทรัพย์สินเดือดร้อนแม้แต่นิดหนึ่งน้อยหนึ่งก็สร้างเอิ้นว่าเป็นบาปบัดนี้ โอ้อันนี้มันเป็นบาปบ่เฮ็ดเว้ย ไปจังซี่ เอออันนี้สิเป็นบุญหรือเป็นบาปก็สร้างแต่ว่าบ่มีผู้ใดเดือดร้อนนำเฮาเฮ็ดนั่น จังซี่ก็แม่นได้ทั้งนั้น คือคือขี้ตั๋วนั่นแหละ คือเว้ามาก่อนน่ะขี้ตั๋ว บางที การตั๋วเราเฮ็ดให้เหตุการณ์มันสงบลงได้หรือว่าบ่มีผู้ใดผู้หนึ่งเสียหายในด้านใดด้านหนึ่งสมควร ตั๋วโลด เพื่อว่าการขี้ตั๋วอันนี้เป็นการขี้ตั๋วเพื่อรักษาสันติเพื่อบ่ให้เกิด การทะเลาะเบาะแว้งหรือว่าบ่ให้เกิดการฆ่ากันจังซี่ ก็สมควร บ่มีผู้ใดเสียชีวิตทรัพย์สินเป็นการรักษาสถานการณ์ ตั๋วได้ นั่นเพิ่นเอิ้นว่าเป็นกุศโลบายจังซี่ นั่นแหละการเว้าความจริงบางอย่างเฮ็ดให้คนฆ่ากันสิก็บ่สมควรเว้าแม่นบ่ล่ะเนี่ยก็อยู่ก็คือกันล่ะตั๋วบ่ให้คนฆ่ากัน ก็พอล่ะ เนี่ยมันก็อันเดียวกันเพียงแต่ว่าเราแปลเข้าไปหลายๆอย่างหรือทำความก็ ให้มันถูกหลายๆข้อความมาเทียบกัน ปฏิบัติต่างๆนานานี่คือปฏิบัติธรรมนี่ ให้เบิ่งเจ้าของบ่ได้ให้ไปเบิ่งผู้อื่น คนมาปฏิบัติธรรมแต่ว่าเบิ่งผู้อื่นนั่นน่ะมันบ่ได้เอิ้นว่าปฏิบัติธรรมนี่มาหาเรื่อง มาหาบาปใส่หัวเจ้าของ บ่มีคนดีอยู่ไส ที่หาเว้าพื้นคนหรือนินทาผู้อื่นนั่นอันนั้นคือคนพาลบ่แม่นคนดีเด้อ บางทีถ้าเฮาไปเห็นเขา อาจจะ เว้าแนะนำกันว่า พระอยู่หั่นปฏิบัติบ่ดีซึ่งความเป็นจริงเขาก็บ่ดีจริงอยู่แต่ว่านั่นบ่ได้เอิ้นว่าเว้าพื้นเป็นการแนะนำแนะนำให้ไปหม่องมันเกิดบุญเกิดกุศลเกิดความฉลาดขึ้นต่างหาก แล้วมัน เพิ่นก็ให้เลือกอยู่ อ่านี่คำสอนพุทธเจ้าเองหน้าดีเป็นแนวใดหน้าดอนเป็นแนวใด เขตหน้าบุญมันบ่คือกันเด้ วัดน่ะเป็นหน้าบุญแท้จริงอยู่แต่ว่าผู้บริหารนั่นน่ะ หัวหน้าหมู่นั่นน่ะ มันสำคัญตัวผู้นำสำคัญตัวผู้นำวัดนี่เสมอภาคกันโดยเป็นขี้ดิน แต่ว่าตัวผู้นำบริหารดินอยู่หั่นนี่เป็นแนวใดเท่านั้น สิเนื้อหน้าบุญแนวใดแนวใดก็สร้าง ให้พวกเฮาเลือกได้ แต่เก่าที่เฮา เคยทำมาหลายๆอย่างบ่ได้มีความละเอียดลึกซึ้งในธรรมะถึงขนาดนี้เฮาก็คิดเอาเองล่ะเว้ย นั่นแหละเพิ่นจังว่า คบคนพาลคุยกับคนพาล แม่นร้อยเทื่อพันเทื่อก็สร้างบ่ได้เกิดประโยชน์หยังมีแต่โทษ โทษแม่นบ่มีการแสดงออกแต่ว่าโทษทางมิจฉาทิฏฐิที่มันหนัก ถ้าคบบัณฑิตแม่นฟังคำบัณฑิตแค่ข้อความเดียวเท่านั้น เทียบใส่กับคนพาลแล้วเกิดประโยชน์ยิ่งกว่ากันเยอะ ต่างกันเด้ นั่นแหละมันจังว่า คำว่าดวงตาเห็นธรรมมันเป็นจั่งใดฟังไปเรื่อยๆมันสิเข้าใจหรอก จั่งใดอย่าร่วมมัน
สีขาวสีเขียว
สีเขียว
ใส่เครื่องเขียว
ทรงเครื่องบ่ แบบทรงเครื่องอยู่แต่ว่าสีเขียว การเห็นจังซี่แสดงว่าจิตเฮารวมเนี่ยเป็นหยังจังถามว่า มื้อนี้เห็นบ่มื้อนั้นเห็นบ่ก็เพื่อสิสอแสดงเพื่อสิแก้ไขเกิดว่ามื้อนี้คือบ่เห็นมันเป็นเพราะหยังเฮาก็แก้ แก้ในความที่ผิดพลาดเข้าใจว่าล่ะก็ที่ถาม แต่เห็นก็คือแล้วไป แต่ละมื้อการเห็นมันบ่คือกันดอก บัดนี้อย่าไปยึดว่ามื้อนั้นเคยเห็นพระสีขาวอยากเห็นแต่ขาว มันเลยกลายเป็นความอยาก ตอนนั้นเฮ็ดคือคนเริ่มใหม่ตลอด เห็นบ่ล่ะวันชิดแล้วมันก็ไปของมันเองมันเห็นสีใดก็สร้าง ขอให้เห็นไว้ก่อนนะ แต่ว่าขอให้เห็นไว้ก่อนบ่แม่นอยากเด้ล่ะ นั่น จังได๋ระยะราตรีมันนี่ มีจัด นะ
บ่เห็นเลย
เฮ็ดไปเรื่อยๆคือเราตักน้ำนี่แหละ ตักไปตักมาใส่โอ่งมันนั่งก็เต็มเต็มของมันตัว ล่าเข้าล่าเข้า <laughs> นั่นเต็มแล้วแม่นว่าบ่อยากให้เต็มมันก็เต็มเด้อล่ะตักซุมื้อล่ะ เป็นจังซั่น ยายเพ็ญกินเรื่องใด
บ่เห็นหยังเห็นแต่ยุง
<laughs> กัดหูดังเข้าหูดังบ่ <laughs> ยุงเข้าหูดัง
เขาดังใครอยู่กัดมันแค่ลงขานี่
สิถามว่ามื้อนี้เป็นจังจังใด
ผมชิง ผมแกะมันออกอยู่จะเป็น
ก็เพื่อว่าสิแก้ไขตัวใดมันค่าหยังจังจังบ่ร่วมเอาตัว บ่สงบอยู่เด้ถึงมาแก้ตัวมันบ่สงบสงบแล้วมันต้องเปลี่ยนของมันเห็นของมันดอก แต่ว่าการเห็นอย่าไปยึด ว่าต้องเห็นคือเก่านะ เห็นว่ามันชินแล้วมันไปของมัน นี่แหละเอิ้นว่าชินแล้วไปเองบ่ต้องบังคับให้ไปเลย ยายเตี้ย ทำท่านิ่งคือแท้เดี๋ยวนี้ มันเป็นจังได ฮะ
ตามเก่า
ยามใด <laughs> เตี้ยเตี้ยคือกันไปอยู่กันนำกันเด้อ กับยายเล็ก <laughs> มีหมู่อยู่ดอก เด้อมีหมู่อยู่นั่น <laughs> ผู้อื่นเขาเริ่มเขาเริ่มรู้จักจับจุดของเจ้าของผิดพลาดได้แล้วเขาเริ่มจับจุดเจ้าของยังจับบ่ทันได้อยู่ <laughs> ยายเขียวเป็นไงวะนี่
นอนนอน
เหงานอน <laughs> นั่นแหละแต่ละมื้อ บ่ได้คือเก่าคือกันดอกแต่ละมื้อก็ยังบ่เที่ยงอยู่ ตั้งแต่ลมเดี๋ยวก็พัดมั่งบ่พัดมั่งเนาะ ก็เป็นจังซั่นติล่ะจิตใจเฮาก็คือกันบ่เที่ยง สงบมั่งบ่สงบมั่งมาเถอะนาบ่แม่นว่าบ่ได้เด้อ บารมีทั้งสิบนี่ที่ทำให้เกิดความเข้มแข็งทางจิตใจของเฮานี่ บ่แม่นว่าสิมาเอาแต่ความสงบอย่างเดียว ทานเฮาก็ได้อยู่ในนี่ตอนนี้บ่มีผู้ใดบ่อยากคิดฆ่าไผเด้นี่มันเป็นทานชีวิตคนอื่นได้แล้วเด้นี่ บ่แม่นบ่บ่มีผู้ใดอยากไปฆ่าปลาดอกอยู่ตอนนี้เห็นบ่ล่ะ ก็เอิ้นว่าทานแล้วศีลเฮาก็ได้เต็มๆแล้วนั่งอยู่เดียวนี่ ทั้งเป็นทานทั้งเป็นเมตตาอยู่ในนี่แล้ว ภาวนาก็ได้อยู่ในนี่เนกขัมมะแปลว่าบวช ก็ได้แปลว่าภาวนานี่ก็ได้ พยายามออกจากกามนี่ก็แปลว่าเนกขัมมะทั้งนั้น มันก็ได้อยู่แล้วตอนนี้ ขันติเนี่ยความอดทน อดทน อดมาซุมื้อ <laughs> ความเพียรมันก็ได้อยู่ในนี่แหละ แต่กี้นั่งบ่ค่อยได้แม่นบ่ล่ะ นั่งห้านาทีปานสามชั่วโมงพุ่นโอ้ยยักยามใดสิพาเซาพลิกไปพลิกมาอยู่นะคุณเอ้ย <laughs> จากมาจากมาอยู่แต่ว่าคือโดนแท้ยามใดสิเซา <laughs> <laughs> นั่นแหละ บัดนี้นั่งชินเข้าชินเข้าทั้งความเพียรทั้งความอดทนอยู่ในหั้นเอง มันบ่แม่นว่าสิบ่มีผลเด้อ สงบก็ได้บุญบ่สงบก็ได้บุญนะ มันก็ได้คนละแบบละอย่างกันอยู่เว้ย บารมีคือบุญทั้งสิบอย่างนี่เฮาตักน้ำใส่โอ่งสิบโอ่ง ทานศีลเนกขัมมะปัญญาวิริยะขันติสัจจะอธิษฐานและเมตตาอุเบกขานั่น เออมื้อนี้ก็ตักใส่โอ่งนี้มื้อนี้ก็ตักใส่โอ่งนี้หาลางมื้อก็ตักใส่พร้อมกันได้เบิดซุโอ่ง โอ่งละคุละคุไป เนาะยายทอง <laughs> เป็นจั่งใดก็มีความรู้สึกว่า ความยึดมั่นถือมั่นต่างๆที่เคยยึดที่เคยโศกเคยเศร้า มันก็คลายออกหลายเห็นบ่ล่ะ นะเอาตัวนั้น เอาตัวนั้นแหละเขา แม่นโตเห็นนั่นเห็นเท่าใดก็สร้างเถอะแต่เห็นแล้วยังอะไรอยู่นั่นนั่นอันนี้อยู่บ่เป็นคือเก่า เออเห็นหลายๆก็เห็นไปเกิดใหม่ซื่อ <laughs> บ่ได้คือผู้บ่เห็นหยังแต่ว่าละได้ ที่จริงเขาเอาตัวสุดท้ายวิปัสสนาญาณทั้งเก้าเอาตัวที่เก้า อันอื่นขาดอธิบายว่า <laughs> ละสิ่งที่เฮากังวลรุ่มร้อนในหัวใจโศกเศร้ากับมัน นี่อาสวะขยะญาณเด้อเอาตัวนั้นแหละไปพอ